สวัสดีครับ ผมโสภณ อุดรสาร สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดเลย อำเภอนาด้วงเขต 1นะครับ ปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นชาวสวนยาง ซึ่งพื้นที่ดำเนินการทั้งหมดของผมเป็นพื้นที่สปก.มีเนื้อที่ 19 ไร่นะครับ ทั้งหมดปลูกยางนะครับ แต่ก่อนนะพูดถึงแต่ก่อน ทีนี้ก็เลยมาปรับเปลี่ยน ความคิดใหม่ทำลักษณะทำเกษตรผสมผสานนะครับ สำหรับแนวคิดในการเปลี่ยนนะครับจากการปลูกยางมาทำเป็นลักษณะสวนผสมผสาน เพราะว่า ยางเนี่ย เมื่อ 4-5 ปีย้อนหลังไปนะครับ มันเกิดภาวะที่ราคายางตกต่ำมากๆนะครับ ซึ่งมีผลทำให้รายได้ของครอบครัวเราเนี่ย ลดน้อยถอยลงตามไปด้วยนะครับ ก็เลยมาเกิดเปลี่ยนความคิดเกิดแนวความคิดว่าถ้าหากว่าเราทำ เกษตร เราทำสวนยางอย่างเดียวเนี่ยคงจะไปไม่รอดนะครับ ก็เลยต้อง มาปรับเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ ปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานใหม่นะครับ เป็นการทำ เกษตรผสมผสานนะครับ ซึ่ง ที่สวนผมนะครับก็จะมีกิจกรรมต่างๆหลายกิจกรรมนะครับ อย่างเช่น การเลี้ยงไส้เดือนนะครับ เพื่อเป็นแหล่งผลิตปุ๋ยแบบง่ายๆ เพื่อใช้กับสวนนะครับ การเลี้ยงปลา การเลี้ยง กบ การเลี้ยงหอยนะครับ เพื่อเป็นอาหาร หรือเพื่อจำหน่ายให้แก่ผู้สนใจในพื้นที่ว่างระหว่างแถวยาง แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือการเลี้ยงผึ้ง ตัวนี้ถือว่าเป็นอาชีพเสริมนอกจากการทำสวนยางได้ดีพอสมควรนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีพวกมะพร้าวนะครับมะละกอ กล้วยหอมทอง กล้วยน้ำว้านะครับ พืชผักต่างๆ ที่มีความจำเป็นในครอบครัวที่เราจะได้ใช้นะครับ ก็คือ กิจกรรมดังกล่าวจะเป็นการลดต้นทุนของเราไปด้วยนะครับ ลดค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ซึ่งการทำกิจกรรมต่างๆ ตามที่กล่าว ทำให้สวนยางของผมเนี่ยกลายเป็นศูนย์เรียนรู้เกษตรกรรมสวนยางต้นแบบด้วยเกษตรกรรมแบบยั่งยืนนะครับ ซึ่งกิจกรรมที่ได้กล่าวมาข้างต้นนี้กับผมได้น้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวง ร.9นะครับ มาเป็นหลักยึดหลักปฏิบัตินะครับ ครับสำหรับผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เกี่ยวกับผึ้ง น้ำผึ้งของเรานะครับที่ในสวนเรา ที่มี การแปรรูปเพื่อ จำหน่ายเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ก็มี อย่างน้ำผึ้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำผึ้งดอกลำไยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำผึ้งเดือน 5นะครับ ขวดหนึ่งนะครับนี่น้ำผึ้งเดือน 5ขวดใหญ่ขนาด 750 มิลลิลิตรนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีสบู่นะครับ ซึ่งเป็นสบู่น้ำผึ้ง แท้ๆนะครับ ที่ทางสวนของเราได้ มีการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับ น้ำผึ้งนะครับ นอกจากนั้นเราก็มีการจัดเซตเป็นแบบของขวัญ นะครับ เพื่อ จำหน่ายให้ผู้สนใจที่ เพื่อนอาจจะนำไปมอบให้เนื่องในวันสำคัญสำคัญต่างๆนะครับ